สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนมาเจอกับ Poona USA กันอีกเช่นเคยค่ะพี่น้องมื้อนี้ปูนาจะพาเพื่อนเพื่อนๆมาหาบ้านพี่ต่อยค่ะ ตอนนี้ปูนากำลังขับรถอยู่นะคะ ปูนามาหาบ้านพี่ต่อยนี่เป็นครั้งที่สองนะครั้งแรกมากับสามีแต่ว่ามื้อนี้มาเองค่ะ จะเอาผักมาให้พี่ต่อยเอาผักขี้เหล็กมาฝากพี่ต่อยแล้วก็ผักกาดสะเดาที่ขึ้นต้นสะเดามื้อนั้นจะเอามาฝากพี่ต่อยค่ะ เดี๋ยวพี่ๆน้องๆต้องมาเบิ่งว่าปูน่าจะตามหาบ้านพี่ต้อยถูกป่ะคะ <laughs> เดี๋ยวมาดูนะคะว่าจะถูกไหมโอ้น่าจะมาถูกอยู่นะ น่าจะมาถูกอยู่ โอ้ขับรถมาไกลพอสมควรนะคะ น่าจะใช่แล้วนี่ มีต้นไอ้นั่นด้วย มีต้นผักหวาน เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มีต้นผักหวาน มีต้นอันบักม่วง เบิ่งเด้อพี่น้อง จะแม่นบ่ อันบอกเพิ่นแล้วว่าเดี๋ยวจะมาถึงจะมาเคาะประตูว่าซั่น เบิ่งเด้อพี่น้องน่าจะมาถึงแล้วโอปูน่าออกจากบ้าน10 โมง 10 โมง 45 นาทีโอ้ยมาถึงนี่11 โมง 12 นาทีพี่น้อง นี่น่าจะใช่แล้วนี่นี่นี่น่าจะใช่จะมีดอกไอ้ ดอกอีหยังเนี่ยเพิ่นมีต้นบัก มีต้นกล้วยแล้วก็มีดอกไอ้ ดอกจำปีจำปาเพิ่นพี่น้อง โอ้ยพุ่นน่ะต้นบักขาม ต้นอะโวคาโด ต้นบักองุ่นต้นบักละมุด ต้นบักผักกระโดนน้ำมาพี่น้องน่าจะใช่แล้วล่ะ เดี๋ยวจะไปเคาะประตูนะ จะโบโทรตอนแรกบอกเพิ่นว่าพี่ ถ้าหนูไปถึงบ้านใกล้จะถึงบ้านพี่แล้วหนูจะโทรไปบอกนะ ตอนนี้ น่าจะใช่ค่ะจำได้แล้วบ้านเลขที่ เออใช่บ้านเลขที่มาพี่น้องจะพาเขาไปเคาะประตูค่ะ มาพี่น้องอย่าพาลงเดี๋ยวจะไปเคาะประตูเพิ่น น่าจะใช่อยู่หรอก สัญลักษณ์บ้านคนไทยมีต้นไผ่ด้วยพี่น้อง มีต้นไผ่ด้วย <laughs> เห็นบ่ค่ะมีต้นไผ่โอ้ยมีต้นกล้วยค่ะ ต้นกล้วยต้นไผ่พี่น้องเพิ่นอยู่ข้างหลังบ้านเพิ่นโอ้ยแม่นแม่นมาถึกหมองมาถึกหมองมา เดี๋ยวจะเอาอันมาเอาผักขี้เหล็ก เก็บผักขี้เหล็กกับผักโดนน้ำ มาฝากเพิ่นเอ้าลืมกุญแจพี่น้อง ลืมกุญแจในรถโอ้ยจะแม่นข่อยก็ได้ เปิดประตูรถลงแล้วก็ลืมเอากุญแจ จะแม่นเฒ่ามาก็ลืมหน้าลืมหลัง จริงๆเราสิมาฮอดแต่เช้าเด้อพี่น้อง แต่ว่าลืมลูกกุญแจ ลืมลูกกุญแจรถ สามีเอารถลูกกุญแจรถมาใส่รถไว้ บ้านนี้พากันหา ลูกกุญแจกันพี่น้องจะแม่นผู้เฒ่าลืมหน้าลืมหลัง เอ้าเสียงอีหยัง เอ้าเสียงอีหยัง รถข่อยนี่ดังแปลกๆพี่น้อง มา นี่ได้ผักขี้เหล็กกับผักกระโดนน้ำเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะไปเคาะประตูเพิ่น สิบ่บอกเพิ่นดอก โอ้ย ขี้นกขี้ใส่รถข่อย มา เนี่ย สัญลักษณ์บ้านคนไทยต้องมีต้นอันดอกเอ็นถวา เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง แล้วก็มีดอกอันโป๊ยเซียน นี่ต้นอีหยังนี่ ตรงดอกหมอกดอกไม้เพิ่น โอ้ย มาแล้ว โอ้ย เพิ่นเอาบักเขือมาไว้ เพิ่นเอาบักเขือมาตั้งไว้พี่น้อง โอ้ย มีบักเขือ โอ้ย พุ้นน่ะ ป๊าด เพิ่นเก็บบักเขือมาฝากพี่น้อง ป๊าด กับบักเขือมีแต่ใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย พ่ออีแม่ เดี๋ยวกดออดจุ ถืกแน่นอนเลยเนี่ย มากดออดดูสิ เพิ่นสิย่างมาบ่ มาแล้ว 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 เห็นเงาตะมอกตะมอก
มาแล้วบ่นางงาม
สวัสดีค่ะ หนูจำได้บักเขือ <laughs> เพิ่นเตรียมบักเขือไว้เรียบร้อย Hi, how are you?
Good, thank you.
สวัสดีค่ะ ลุงแฮร์รี่ สวัสดีค่ะ Long time no see.
Yes.
Give me a hug, please.
<laughs>
Oh.
You got your camera there, huh?
Yeah.
I gotta go get mine fixed today.
Oh, yeah?
I gotta leave in about
Oh, that's why you're looking good.
25 minutes.
You have a dating today.
He want me to come with him, but I can't go.
Oh, yeah. I'm so sorry that.
Black shirt.
I'm sorry about that, to take your wife away from you today.
Oh, that's okay. I have to go down to International Mall.
Oh, yeah?
Just come inside.
I don't know. She left over here.
Oh.
She left over here. Thank you, sir.
Come.
Let me take off my shoe. มาถึงแล้วค่ะ มาถึง อุ้ย ร่มเย็น เดี๋ยวก่อนมาเราต้องมาไหว้พระก่อนนะคะ Where are you guys going?
I'm just going to get my telephone.
No, this. The luggage.
Oh, Thailand.
You prepare already?
She just bought that one. I just
โอ้ ซื้อใหม่เหรอพี่
จ้ะ
ซื้อกับไป luggage ใหม่เหรอคะ
ใบสูงอะซื้อใหม่ ใบเนี้ย ใบนี้ใบเก่า
เหรอ
เขาให้ 70 พาวไหม
70 พาว
อือฮึ
ถ้า business class, yeah.
Yeah.
Business class คนละ 70
ถ้าขึ้นในไอ้นี่ตั้งแต่ต้นทางอะนะ
ใช่
เขาให้ตั้งสามใบ
ใช่ พี่นั่ง business class อ่ะ พี่สบาย ขอฝากตัว
You see, she get the big one, and I have to have the small one.
Yeah.
Yeah, as always, as always, the woman has to get bigger.
No, he said, "Let me pack." And then he packed when we, the way home, right?
หนูก็สงสัยทำไมมันมืด
"I'm done, I'm done." And then my clothes is on the floor. I said, "Where you want me to put my?" He take over my bag. Fine, we don't have time. Get out.
Get out, get out.
Get out. We don't have time. Okay, Harry.
Okay, you have fun and be safe.
Okie dokie.
We gotta go.
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปบ้านพี่อีกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะวันนี้เราจะไปเล่นสาวๆจะไปเล่น พี่เอ้ย
จ้า
บ่าย 2 โมงจะทันไหม
ถ้ารีบขับมันก็ทันแหละ
โอเค เดี๋ยวไหนบอกว่าที่ใส่โมขาว
ฮะ
นี่เหรอที่บอกว่าใส่บ้านใหม่อ่ะ
ใส่ที่ไหน
อุ้ยห้องครัวสวยนะเนี่ยดู
ไอ้ใบก็ของเก่านั่นแหละ
No, ที่บอกว่าให้เข้ามาติดคาวโมเดี๋ยวตรงนี้เหรอ
โอ้ no, it's up there, up there, up there.
โอ้ที่ติดใหม่เหรอเขาก็ทำสวยนี่พี่
อ่าฮะ คาโมนะคะติดข้างบนเพราะมันเหมือนเนี่ยมันไม่เหมือนข้างฝากับไอ้นั่นเท่าไหร่
ใช่ นี่มันดูดีเนาะ เออเขาก็ทำสวยนี่
เออ
ทำไมต้องบ่นล่ะ ไปได้อันนี้มาจากไหนอ่ะ
เนี่ย บ้านคุณดมนั่นแหละ
อ๋อทำไมแกปลูกอะไรงามอย่างนี้
เขาปลูกอะไรเขาก็ได้กิน
ไป
ปั๊บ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 เดี๋ยวกระโดดขึ้นรถเดี๋ยว
สวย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  ไปมา
ไอ้นั่นถุงนั่นอยู่ข้างนอกเนาะถุงข้างบน
มา ถุงอยู่ข้างนอกมามา เนี่ย
Harry,
บ้านคนไทย
Yes.
lock the front door, okay?
Okay, I did.
ลุงแฮร์รี่ you have to lock the front door.
I did lock it.
<laughs> We
Oh, you going,
have to go in the back.
you can go out the garage.
Oh, we're gonna go out in the garage.
Where your hat? You forget it?
My hat in the front door.
Well, here, you take this.
No, I'm okay.
อ้าวเอาไปรถปูนาก็แล้วกัน
Okay, no problem.
เพราะว่าจอดบล็อกพี่
หนู turn ได้
อือฮึอ้าวรองเท้าเธอก็อยู่ที่นี่ทำไมออกมาทางนี้ทำไมอ่ะ
ก็หนูตามพี่มาแล้วไง
โอ้บ้าไง
<laughs> ลุงบอกว่า you can go out in the front door. I say I'm okay, I follow your wife. มา เราจะไปบ้านพี่คนไทยอีกคนนะคะ ปูนายังไม่รู้จักพี่เขาหรอกแต่ว่าพี่ต่อยเขาจะพาไปเยี่ยม วันนี้เราจะไปเยี่ยมพี่คนไทยอีกคนค่ะ โอ้ยเดี๋ยวหนูเอากระเป๋าออกขี้พี่หนูขับรถมาขี่นก
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยว นั่งนั่งที
<laughs> ยุคไหนบอกคะ
โอ้ไกลหรอก เราประมาณ10 นาที
พี่ต่อยไอ้ที่พี่บอกว่าให้หนูมาเซ็นไอ้ Sterling Road all the way เออหนูว่ามันอาจจะใกล้มาก เราจะเดินทางไปต่อกันค่ะ
วิดีโอโอเคเดินทางไปร้าน
อ้าว
ไปบ้านเพื่อนเสริมสวยค่ะ
ไอ้พี่เขาเป็นเจ้าของไอ้พี่เขาเคยทำเสริมสวย เอ๊ะตรงนี้มีเนอร์เซอรี่ด้วย
อืมไม่ค่อยนั่นหรอกแพง
พี่เขาเคยทำเสริมสวยค่ะ ตอนนี้เขาปลดเกษียณแล้ว วันนี้เราก็เลยจะไปเล่นไปเที่ยวกับพี่เขาจะไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวเผื่อพี่เขาใจดีทำเล็บให้เนาะพี่ต่อยเนาะ
จ้า
อือฮึก็เลยจะไปเล่นสาวๆจะไปเล่นกันค่ะ หนูก็คิดว่าพี่จะออกตรงไหนเดลเมบี้เลย
No ไม่ออกไปหรอกเดลเมบี้ออกไปเดลเมบี้ก็ได้ แต่เส้นนี้มันก็ตัดไงที่ถ้าพูดถึงว่าปูนามาทางเชลดอนโรดจะตัดเข้าไปนี่ข้างหลังไง
เหรอ เหรอ
บ้านพี่มันอยู่ลึกอือ
เอออยู่ลึกจริงๆแหละ
ลึก
โอ้อีตาคนนี้
เว้ยปากกา
เปิดสปริงโก้ตัดหน้าเราปิดเลย ตกใจหมดเลย อุ้ยดูต้นไผ่
สงสัยหนอกคงเยอะว่ะ
ตรงเหรอคะ
ตรงเลี้ยวขวาตรงไฟแดง
ตรงเลี้ยวขวา
ค่ะตรงไปเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาไปตรงนี้
ตรงนี้นะ
อ่าฮะตรงนี้เลย
วันนี้มีคนถือกล้องให้เย้ อ๋อ this is Eric Road
This is Eric Road. That's what I told you. You come all the way here. อ่าฮะ
เนี่ย แต่หนูจะหลงแล้วสิ
ไม่หลงนี่ดูแล้ว นี่ออกมา
No no หมายถึงหนูออกมาคนเดียวหนูก็จะหลงแล้วสิ
อ๋อไม่หลง เดี๋ยววันหลังพี่ขับตามตูดพี่ พี่จะขับไปส่งปูนาถึงบ้าน
อ๋อหนูผ่านเส้นนี้มันก็ใกล้กว่าเนาะ
เออ ถ้าพี่ไปบ้านปูนาพี่ก็ออกตรงนี้แหละ แล้วออกไป อ่า กันไฮเวย์เชลดอนโรดเนี่ยอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย เลี้ยวขวานี่ เลี้ยวขวา
เนี่ยหนูกำลังจะไป
เออโอเคจ้ะ
<laughs> หนูกำลังจะไป แม่ผู้เฒ่าในใจห่อนค่ะ
โอ้ยญาติผู้สาวมาจอด ผู้สาวมันใจลอยเด้
<laughs> ยังยังยังตรงใช่ไหมคะ
ตรงไปเลยค่ะ อยู่เลนซ้ายไว้ก็ดี
โอเค อยู่เลนซ้ายไว้ก็ดี เลนซ้ายไว้ก็ดี
มีเพียงจาหน้าก็ข้างทางนี่แหละ
เดี๋ยวนะต้องเอากล้องโยนขึ้นหน่อย
อ้าว โอเค
นี่มันจะได้เห็นถนนหนทางหน่อย ถ้าขับรถชมเมืองได้พี่น้อง การขับรถในอเมริกาเนี่ยมันรู้สึกเพลิดเพลินเพราะว่าเราไม่ต้องเจอด่านตรวจใช่ไหม
ไม่ต้องเจอด่านตรวจแล้วก็ไม่ต้อง
ไม่ต้องกังวลว่าเราจะต้องโดน
ซ้ายไฟแดงนะคะ
ซ้ายไฟแดงนะคะ มัน relax นะ มันผ่อนคลายนะ เวลาเราขับรถเนี่ย ที่อเมริกาเนาะพี่ต่อยเนาะ
อือหือ
เราไม่ต้องคอยกังวลว่าจะมีด่านตรงด่านตรวจนะคะ
no ไม่มีอ่ะ
อือฮึมันขับรถสบายไม่ต้อง
มี
ถ้าเราไม่ทำผิดกฎหมายเขาจะไม่มา
ก็จะมาเขาไม่มาจอดเราหรอก
เขาไม่มาจอดรอ ถ้าเราทำผิดกฎหมายเขาถึงจะนั้น
อันนี้อีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะ
อันนี้หนูผ่านบ่อยนะ
มันก็นั่นแหละสิ เนี่ยมันไปนี่ก็มองแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
อ่าฮะ
โอ้ มันไม่หลงเราไปมา มันก็ไปเจอกันทุกทีเนาะ
อ่าฮะ
ตรงนี้หนูเคยเข้ามาแล้วนี่ฟลามิงโก้เนี่ย
อือฮึ
หนูขับรถเลาะกับลุงจอน
อือฮึ ในบ้านแถวนี้มันก็อยู่ในเมืองมันก็เช่าได้อยู่แต่มันไม่ได้เช่า
อยู่ในเมืองเช่าได้
มันเช่าเป็นรายเดือนมันไม่ได้เช่าเป็นโอ้ยเดี๋ยวนี้หลังแค่นี้ก็2-3 พันแล้วเช่า
พี่แถวนี้ไม่ใช่ถูกๆนะหนูหาบ้านแถวนี้ไม่ถูกนะหลังละ4
อือฮึ
7 5 แสน6 แสนนะ
ก็บ้านลูกสาวพี่ บ้านลูกสาวพี่ เขาเช่านะสองห้องนอน ตอนแรกก็ว่า option to วันที่จะเข้าเขาบอก option to buy ใช่ไหม
อือฮึ
แต่พอเราจะย้ายเข้าจริงๆเขาบอกเขาจะเก็บไว้ให้ลูกชายเขา
อืม
ก็เลยเนี่ย
ตรงเหรอคะ
จะ เลี้ยวนี่ฮะโทษทีขอโทษทีเลี้ยวขวาเนี่ย บ้านแกมันอยู่ซับซ้อน ซอยลึก
อ๋อเหรอซอยลึกใช่ไหม
อันนี้เป็นอีกบรรยากาศอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนบ้านปูนานะคะอันนี้เป็น
อันนี้จะไม่เหมือนบ้านพี่ต่อยค่ะ ต้นไม้จะไม่เยอะนะคะ มันจะไม่ทึบแถวนี้
เออด้านพี่มันติดป่าเลี้ยวซ้ายตรงนี้ตรงท้ายรถ
ตรงท้ายตรงนี้ ตรง Country Road Country Court นี่นะ
อ่าฮะ เนี่ย เออฮะ
โอเค no outlet no outlet คือทางตันนะคะ
ไป เออฮะไปแล้วก็เลี้ยวขวาตรงนี้
อือฮึ
นิดเดียวนี่
ตรงนี้เลี้ยวขวาเหรอคะ
ค่ะขวาตรงนี้แหละ
no outlet คือทางตันค่ะ ถ้าไปตรงนั้นก็เป็นทางตันค่ะ อันนี้จะเป็นหมู่บ้านเก่าแก่เด้อค่ะพี่น้องป้องไปสุขุสุขนบ้านเก่าแก่ค่ะ
จ้าจ้า
หมู่บ้านเก่าแก่สร้างมาประมาณน่ากี่ปีแล้วพี่ต่อยแถวเนี้ย
โอ้ย40 ปี40 กว่าปีแล้ว
ถ้า 40กว่าปีก็พอๆบ้านหนูเลยสิ
40 กว่าปี50 กว่าปีนี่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 
หลังไหนคะนี่เหรอ
นี่หลังนี้ค่ะ
หลังนี้เหรอคะ
ซ้ายมือ ซ้ายมือเข้าไปเลย จอดชิดๆทางนี้เกิดลุงเขาออก
ตรงนี้เหรอคะ
ชิดซ้ายชิดซ้ายค่ะ
ชิดซ้ายเหรอ
ถอยหลังออกไปก่อน
ถอยหลังไหม
เกิดลุงเขาออก
อาจจะใจร้อนหน่อยนะ แป๊บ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 
วัยรุ่นยังไม่ไหว
อาจจะขับรถหัวใครหัวกินหัวขวมด้วยพี่น้อง
ไอ้ผู้เฒ่าหัวขวมเด้อ
โอเคถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วเดี๋ยวจะพาพี่ๆน้องๆเขาไปข้างในกันเนาะค่ะ ไปบ้านอันสาวหนูขอน้ำหนูหน่อยหนูเป็นคนชอบดื่มน้ำ
เอาไปเลย
เราจะเข้าไปข้างในกันนะเพื่อนๆไม่รู้แกตื่นยังพี่ต่อย
โอ้ยแกคอยตั้งนานแล้ว
อ๋อเหรอ ไม่ใช่หนูใช่ไหมหนูน่ะตื่นสายทุกวันเลย มา พี่เขาบอกว่า พี่เขาตื่นแล้วนะคะ พี่เขาเป็นคน ลพบุรีนะคะ เป็นคนลาวลพบุรี มาค่ะ จะพาเข้าไปข้างในค่ะเพื่อนๆตอนนี้มาถึงแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาติดตาม EP ใหม่แล้วค่ะย้าวไปแล้วค่ะ มาถึงแล้วพี่เพิ่นเปิดประตูรถให้แล้ว มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกัน